พี่น้อง มาเด้อมื้อนี้ มาพามาเบิ่งม้าเด้อนี่อ้อบ่ได้มาหามาชาโดนละ
มาชามาชามาชา
เด้อมาชา
มาชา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 
มาชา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 
ก็ดี
มาชามาชา
Hello.
อืมมาชามาชาเออมางามๆหาสมได้ยากเด้อ
Hai haiมาชา
ชามาชามาชาโองงาเจ้าหรอองมาชามาชามาชาเออพาเด็กน้อยมาเบิ่งมาปูนแดงนะพอย่อหนอไทยเนี่ย
Bà hết ao.
เออพาเด็กน้อยมาเกลือมาเด้อพี่น้องม้าลาวเขาเนาะซื้อแต่อาโนอยู่แต่อาโนตุงซื้อมาเด้อมา
Bôi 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 bôi. เลี้ยมากมีกี่ฝนตก
วันนี้พาเด็กน้อยมาเกลือมาเด้อเกลือมา
ไปเลยไปแล้วนี่คนยังอยากเต้น
เบิ่งกล้องเลยเว้ย
ไปเนาะมาช่า
เออมางามงามก็มาแห้งเป้าจ๋าเป้าจ๋า
แม่
ขอเป้าจ๋าขอไหม